มาขึ้นใหม่แล้วก็ให้ดึงพี่ขึ้นมาได้ไง ตอนนี้มันยังดึงไม่ได้ ปุ้ยลืมตั้งค่าเอาไว้ ฟ้าครับว่าซั่น โอเค
มองไม่เห็น
โอ้ โอเค โอเค อ้ายเข้าใจ ฝนน่าจะตกไหมตอนเนี้ย
ฝนรินริน
ใช่ๆ
ไปทางไปทาง
ก็น่าจะขึ้นไม่ได้
ใครพี่จานะเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ฝน ฝนฟ้าน่ากลัว
มาค่ะใครเข้ามาแล้วมาพูดคุยพิมพ์เล่นกันค่ะนานๆทีจะแบบได้มาไลฟ์แล้วก็ได้บรรยากาศขึ้นกล้องกันแบบนี้แล้วก็มาที่บ้านด้วย
อืม ใช่ๆนั่น นั่น นาน ๆ พี่มดจะได้ขึ้นด้วยตัวเองนะ พี่ ๆ เข้ามาดูเด้อ แต่จะกด
ไม่เห็นนะปุ้ยเลย
จะกดไฮไลต์ไว้บ่อย ๆ นะคะ พี่ ๆ ก็เข้ามาดูย้อนหลังก็จะได้เห็นนะแบบว่าเป็นภาพไฮไลต์ นี่
เหมือนกัน
ผู้กันเข้ากล้องกับแม่ไหมผู้กันค่ะเข้ากล้องกับแม่ไหมคะมา
นี่มาเร็ว
ไปไปนั่งกับแม่
ขยะเข้ากล้องมา
มาลัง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 จะจะติดติดว่า
นี่ อืม
เข้ากล้อง
นี
มาลังมา
่
อ๋อจะเข้ากล้องอ่ะ
<chuckles>
เข้ากล้องไม่เข้ามั่ง
วันนี้ วันนี้ไม่ร้อน ใช่ ๆ ค่ะพี่สมบูรณ์
เข้าบ้านเหรอ
วันนี้อา วันนี้อากาศดีนะคะ อยู่กับเด็ก ๆ ก็จะบันเทิงนิดหนึ่งนะคะ นี่ นี่ เออ ลองพูดก่อน
ผู้กันสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับเอฟ ซี
พูดก่อนสวัสดี
สวัสดีครับพี่ ๆ เอฟซี
พูดชื่อแม่ก่อน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักพูดไม่ได้ลูกพูดแบบนี้ได้ไงไม่รู้จัก
<laughs> <chuckles>
ยัง
เนี่ยพี่พี่
พูดได้ไหม
เอฟ ซีไว้ดูพี่ตอนพี่ตินตีกลองไง
เออใช่ไหม
พวกลุงลุงป้าป้าเขาไปเอาดาวไปให้ตอนพี่ตินตีกลองเยอะแยะเลย
เดี๋ยวๆพูดก่อนสวัสดีครับพี่ๆ เอฟซีอย่างเงี้ย
บอกสิสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ๆ เอฟ ซี
เดี๋ยวไปดูพี่ตินตีกลองด้วยนะครับเดี๋ยวบอกสิเดี๋ยวไปดูพี่ตินตีกลองด้วยนะคะบอกสิ
แบบ
เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว โอเค พี่โจนัส โอเคค่ะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่
อ่ะไป
ๆ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
เอาละบ๊ายบายกันพูดกันบ๊ายบายกัน
ตอนนี้ สิบหก ดวง สิบหก นาทีแล้ว จะไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะคะทุกคน เอาให้ถึงชั่วโมงเนาะ
บ๊ายบายก่อนพูดกันไปก่อนบ๊ายบา
นี่
ยสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะลง
นึกถึงมันจะพูดอะไรเสียใจเฉย
เสียใจเฉย
เสีย
เราจะพูดนี่เฉย
คงเป็นอาการเสียใจแหละถ้าไม่งั้นไม่งอนหน้าบูดหรอกถ้ามันดีใจมันต้อง
อืม
เปล่าเสียใจพอเจอหน้าแล้วเขาเอ๊ะ
ดีใจอ่ะ
เดี๋ยวมาอัดเสียงก่อนโอเค
มันรู้สึก
พี่โจนัสจัดไปไอ้
เสียใจเลยนี่บอก
เสียใจเฉย
บอกกับตัวเองนะ
จะได้กินโชว์น้อง นี่กินโชว์อ้าม
ตินจะกินอะไร
แล้วนี่เขาเรียกแก้วอะไรเนี่ย
ฮะ
แก้ว
แล้วรู้ละ
แก้ว <laughs>
แก้วรู้ล่ะ
แก้วรู้หลา
ตั้งชื่อแก้วแก้วรู้ล่ะ
แก้วน้ำหรูหรา
เวลาพี่ตินโมโหสุดๆพี่ตินด่าว่าไงไอ้แตงกวาดองเวลาพี่ตินเวลาที่เขาโกรธอ่ะเขาจะด่าคำด่าของเขาก็คืออะไรไอ้แตงกวาดองไอ้อะไรอีกไอ้หน่อไม้เนี่ยคำด่าของเขาก็จะด่าอย่างนี้
<laughs>
ไอ้แตงกวาแต่ถ้าโมโหมากก็จะเป็นแตงกวาดอง
เอ็นดู
มีน้ำไหม
อ๋อเหรอ
นี่ นี่ไง อันนี้น้ำเหมือนกัน
ไม่มีน้ำอ่ะ
เออ นี่นี่คุณตามาให้แล้ว ขอบคุณครับก่อน เดี๋ยวไปทำงานต่อแล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาเสียงเอาเสียงลงนิดนึง
พี่ตินเอาเสียงลงหน่อยดิ พี่เอาเสียงลงหน่อย เสียงมันดังเกินไปไง
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีนะคะ ขอบคุณ สิบสอง ไลค์นะคะ ขอบคุณ สิบสอง ไลค์มากๆ ช่วงนี้ก็จะเห็นพี่ไลฟ์บ่อยๆนะ แล้วก็มาไลฟ์ทางฝั่งนี้นะ ก็จะมาพบเจอกับน้องมอดอยู่บ่อยๆนะคะ ทางช่องของ KruModChanel แต่ว่าวันนี้
บลังบลังเขาจะจะจะบะจะจะจะบะจะจะบะ
มีโอกาสดีนะคะ ปุ้ยก็มาไลฟ์ทางฝั่งนี้เนาะ อืม
เรียว
เนี่ย แล้วก็มาอยู่กับพี่มดด้วยนะคะ ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อนะ แล้ว อ่า ช่วงนี้ก็จะไลฟ์แบบไม่ค่อยเป็นเวลาสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ มาให้กำลังใจด้วย ช่วงนี้อาจแบบ
เออ
ช่วงนี้ฝนฝนตกทั่วทุกพื้นที่เนาะ
ฝนอะไร อะไรรู้ไหม
ก็เลยแบบว่า
พี่กาวให้ยายบอกแกรู้
เออ
พี่ๆอาจจะแบบเข้ามาบ้าง ไม่เข้ามาบ้างไม่เป็นไรนะคะ มาพบกับน้องมอดนะคะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดสองสองสองสี่
แล้วก็ครูมดเนาะวันนี้ ก็จะสนุกสนานไปอีกฟีลนึงนะคะทุกคน นี่เลย
ในที่สุดก็ได้งอง
<chuckles> ประมาณนี้นะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคย
เดีย เดีย
<chuckles> วันนี้คิดไม่ออกว่าจะไหลไปทางไหนดี
อืม
What
มื้อนี้ฮ้อนแฮงแม่นบ่พี่นัตตี้
the hell?
ทางนี้เย็นมากเลยนะ
ฝนตกค่ะ
อ่า